นะคะสวัสดีพี่น้องชาวไทยแลนด์ทุกท่านสงสัยว่าเอ๊ะนะคะวิธีการดูแลสุขภาพของคุณเล็กนะคะคุณเล็กมีวิธีนะคะหรือเทคนิคในการดูแลสุขภาพยังไงนะคะให้ดูสดใสร่าเริงเบิกบานขอบคุณค่ะผลิตภัณฑ์นะคะสมุนไพรดีๆนะคะพ่อหมอเส็งของเรานะคะท่านได้คิดค้นขึ้นมาเพราะว่าในร่างกายของผู้หญิงคนนี้นะคะบอกให้เลยนะคะว่ากรีดมาเนี่ยนะคะมีแต่สมุนไพรล้วนๆค่ะนะคะเป็นสมุนไพรของคุณหมอเส็งนะคะซึ่งนะคะเล็กใช้ชีวิตนะคะอยู่กับคุณหมอเส็งมา
ต้องขอตลอดเวลา
ยี่สิบห้า ปีนะคะเล็กเริ่มรู้จักคุณหมอเส็งมานะคะเล็กก็ได้ทานนะคะสมุนไพรของท่านเลย ซึ่งเมื่อย้อนไปนะคะก่อนที่เล็กจะพบคุณหมอเส็งเนี่ยเล็กจะมีอาการเป็นโรคไมเกรนนะคะแค่ออกจากบ้านน่ะนะคะแค่ไปยืนหน้าบ้านเนี่ยกลับมาเข้ามาในบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามันกระทบร้อนกระทบหนาวเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าปวดศีรษะนะคะเล็กก็ต้องเรียกหายาพาราทุกวันเลยนะคะวันละสองเม็ดสองเม็ดนะคะแต่หลังจากนะคะที่เล็กได้ร่วมใช้ชีวิตอยู่กับคุณหมอเส็งนะคะเล็กก็อาการไมเกรนไม่มีเลยนะคะทุกท่านเพราะว่าคุณหมอเส็งนะคะให้เล็กทานตัวนะคะสตาร์ไลท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่เองนะคะหรือสตั้งสะสมในร่างกายเรามา ยี่สิบห้า ปีนี่แหละค่ะส่งผลให้เล็กนะคะการทำงานเล็กจะไม่เหนื่อยไม่เพลียร่างกายแข็งแรงถึงจะน้ำหนักผอมบางมากเลยน้ำหนักแค่ สี่สิบแปด แต่เล็กแข็งแรงนะคะแข็งแรงด้วยสมุนไพรของคุณหมอเส็งนะคะที่ทานมานานเนี่ยแหละค่ะเป็นผลลัพธ์ว่าเอ๊ะทานสมุนไพรนะคะไปนานๆมันจะสะสมไหมจะมีสเตียรอยด์ไหมจะมีผลข้างเคียงไหมเล็กขอใช้ตัวเล็กนะคะเป็นการยืนยันนะคะผลของการที่เราได้ทานสมุนไพรของคุณหมอเส็งเนี่ยค่ะส่งผลให้ยิ่งมีอายุมากขึ้นยิ่งสวยนะคะยิ่งมีอายุมากขึ้นนะคะยิ่งดูแลสุขภาพ ง่ายขึ้นนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเรานะคะเตรียมพร้อมแล้วว่ากับการที่คำว่าวัยทองนะคะอย่างเล็กเนี่ยก็ถือว่าวัยทองแล้วนะคะ